สวัสดีค่ะเปิ้ลขายที่ดินค่ะ วันนี้เปิ้ลจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมที่ดินคลอง10ของเรานะคะ เรามีที่ดินเยอะนะคะ ในคลอง10อำเภอหนองเสือปทุมธานีค่ะสำหรับแปลงนี้นะคะ เริ่มจากหมุดนวลท่านจะสังเกตหมุดเราจะเริ่มตั้งแต่ถังสีแดงๆมานะคะ230 ตารางวานะคะ ก็จะมาถึงประมาณหมุดตรงนั้นนะคะ ตรงนี้จะติดกัน2แปลงนะคะ230 ตารางวานะคะ อีกแปลงหนึ่งก็จะเริ่มจากหมุดตรงนี้ค่ะ ไปจนถึงด้านหน้าตรงนู้นเลยนะคะ ติดถนนคอนกรีตเลยนะคะ อันนี้จะเป็น2ไร่76 ตารางวานะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะ จะติดกับถนนคอนกรีตทั้ง2ด้านเลยนะคะ แล้วก็ติดกับคลองแอลนะคะ ห่างจากสำนักงานเทศบาลหนองเสือเพียงแค่ 500 เมตรเท่านั้นเองนะคะ ตรงนี้เหมาะสำหรับสร้างบ้านที่อยู่อาศัยนะคะ หรือท่านจะมาทำแนวสวนเกษตรก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ คืออาจจะต้องถมดินเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นร่องหรือถ้าท่านแบบว่าไม่ต้องถมดินนะคะ ท่านก็ถมกันเฉพาะช่วงที่สร้างบ้านของเราเองที่เหลือท่านก็ทำเป็นที่ขุดบ่อเลี้ยงปลาปลูกผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะไม่ต้องใช้ดินเยอะนะคะ ตรงนี้ค่ะห่างจากอำเภอหนองเสือแค่2 กิโลเมตรนะคะ อยู่ใกล้กับตลาดเจริญกันนะคะ อยู่ใกล้กับร้านเด่นอาหารสมชื่อนะคะ อยู่เข้าไปในอำเภอหนองเสือท่านก็จะเจอโรงพยาบาลโลตัสเทสโก้โลตัสเซเว่นเจอโรงพักเจอโรงเรียน คือเขาอยู่ใกล้แหล่งชุมชนใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกหมดเลยนะคะ และอำเภอหนองเสือมันเขาบอกเลยค่ะว่า เจริญมากๆนะคะ ไฟฟ้าน้ำประปานะคะ ต่อขยายไม่ไกลค่ะ ประมาณ1 กิโลนะคะ เพราะฝั่งด้านนู้นนะคะที่เชี่ยนชี้ไปนะคะ คือตรงนู้นนะคะคือจะมีคนเข้ามาอยู่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อขยายมาไม่ไกลค่ะสำหรับไฟฟ้าและน้ำประปานะคะ ที่ดินตรงนี้สวยค่ะ ธรรมชาติค่ะ เห็นด้านหลังไหมคะวิวปลูกปาล์มค่ะหรือท่านจะมาซื้อไว้เพื่อปลูกปาล์มก็ได้นะคะ มาลงพืชผลทางการเกษตรก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ เพื่อนำผลผลิตการเกษตรไปขายนะคะ ตรงนี้ตารางวาละ 4,900 บาทนะคะ ทั้ง2แปลงเลยค่ะเขาจะอยู่ติดกันนะคะ230 ตารางวาและ2ไร่76 ตารางวานะคะ ตรงนี้เปิ้ลบอกเลยว่าติดถนนคอนกรีตทั้ง2ด้านนะคะ perfect มากๆนะคะสำหรับที่ดินตรงนี้รีบทักมาหาเปิ้ลนะคะ เพจขายที่ดินนะคะ Facebook เปิ้ลนักขนันค่ะ YouTube เปิ้ลขายที่ดินค่ะ 095-401-8698 ค่ะ และพบกับเปิ้ลในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ